นี้นะคะ จะไม่เปื่อยมากนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ผักชีของเราค่ะนี่ใส่ลงไปอีกเลยค่ะ ปรุงเองนะคะให้แม่ปรุงให้เสร็จเลยค่ะ เพราะทำมาปรุงเองเขาก็ไม่ค่อยทำอะค่ะนอกจากให้แม่ทำให้เนี่ย นะใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ ตะกอนที่ว่ามันข้นๆนะคะที่ว่าเป็นขุ่นๆนะคะก็ช้อนออกนะคะก็จะเป็นน้ำใสๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราดูอีกทีนะคะ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยค่ะก็ เราไม่เอาตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะรอสักพักหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็เริ่มเดือดไป ลูกชอบมากแบบนี้รสแซ่บไม่เผ็ดแล้วเราปรุงใหม่ได้นะคะ นี่เลยนะคะ แซ่บๆไปเลยนะคะ นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราดูอีกทีนะคะ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยค่ะก็ เราไม่เอา ผักชีของเราค่ะนี่ใส่ลงไปอีกเลยค่ะ จะทำอะไรก็เอามาตุ๋นนี่นะคะทำเหมือน เป็นเกาเหลานะคะไว้ให้ลูกนะคะลูกก็ชอบนะคะเป็น นี่ก็ปรุงน้ำเรื่อยๆนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เริ่มช้อนเอาพวกน้ำมันออกนะคะมันเป็ดนะคะนี้นะคะจะไม่เปื่อยมากนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ นี่นะคะเป็ดตุ๋นนะคะตอนไหว้ตรุษจีนนะคะก็เอามาตุ๋นอีกรอบนึงนะคะให้เนื้อมันนิ่มขึ้นนะคะก็ไม่รู้จะซุปไปเรียบร้อยแล้วนะคะใส่พวกซอสต่างๆนะคะไปตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ รอให้เนื้อเปื่อยอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ไก่ นี่นะคะเป็ดตุ๋นนะคะตอนไหว้ตรุษจีนนะคะก็เอามาตุ๋นอีกรอบนึงนะคะให้เนื้อมันนิ่มขึ้นนะคะก็ไม่รู้จะเพิ่มผักต่างๆนะคะเพราะลูกชอบรสแซ่บๆนะคะอันนี้ก็เอาเปื่อยมากนะคะเห็นไหมคะน่าทานไหมเอ่ย ลูกชอบแบบเพิ่มผักต่างๆนะคะเพราะลูกชอบรสแซ่บๆนะคะอันนี้ก็ตุ๋น เครื่องปรุงของเราเนี่ยรสแซ่บๆเนี่ยนะคะรสแซ่บไหมคะเนี่ยแซ่บเทลงไปเลยค่ะเนี่ย พอลูกชอบค่ะลูกจะไม่ค่อยมาพานะคะเนี่ย เดี๋ยวเราดูอีกทีนะคะ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยค่ะก็ เราไม่เอาแล้วก็ ตะกอนที่ว่ามันข้นๆนะคะที่ว่าเป็นขุ่นๆนะคะก็ช้อนออกนะคะก็จะเป็นน้ำใสๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วพวกผักต่างๆนะคะเพราะลูกชอบรสแซ่บๆนะคะอันนี้ก็ นี่นะคะเป็ดตุ๋นนะคะตอนไหว้ตรุษจีนนะคะก็เอามาตุ๋นอีกรอบนึงนะคะให้เนื้อมันนิ่มขึ้นนะคะก็ไม่รู้แซ่บแล้วนะคะ แล้วก็นี้ขออนุญาตใช้มือนะคะนี่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะซุปไปเรียบร้อยแล้วนะคะใส่พวกซอสต่างๆนะคะไปตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ รอให้เนื้อเปื่อยอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ไก่ เครื่องปรุงของเราเนี่ยรสแซ่บๆเลยนะคะรสแซ่บไหมคะเนี่ยแซ่บเทลงไปเลยค่ะเนี่ย พอลูกชอบค่ะลูกจะไม่ค่อยมา ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม เสร็จแล้วนะคะเป็ดของเรานะเรื่อยๆนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เริ่มช้อนเอาพวกน้ำมันออกนะคะมันเป็ดนะคะแล้วก็ ตะกอนที่ว่ามันข้นๆนะคะที่ว่าเป็นขุ่นๆนะคะก็ช้อนออกนะคะก็จะเป็นน้ำใสๆอย่างนี้นะคะ เสร็จนะคะแล้วก็ ตะกอนที่ว่ามันข้นๆนะคะที่ว่าเป็นขุ่นๆนะคะก็ช้อนออกนะคะก็จะเป็นน้ำใสๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราดูทีนะคะ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยค่ะก็ เราไม่เอาเปื่อยมากนะคะเห็นไหมคะน่าทานไหมเอ่ย ลูกชอบเอาเปื่อยมากนะคะเห็นไหมคะน่าทานไหมเอ่ย ลูกชอบนะ ผักชีของเราค่ะนี่ใส่ลงไปอีกเลยค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะรอสักพักหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็เริ่มเดือดไป ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม เสร็จแล้วนะคะเป็ดของเรานะแซ่บแล้วนะคะ แล้วก็นี้ขออนุญาตใช้มือนะคะนี่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะ ผักชีของเราค่ะนี่ใส่ลงไปอีกเลยค่ะ แซ่บแล้วนะคะ แล้วก็นี้ขออนุญาตใช้มือนะคะนี่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะฟ้าก็จะเติมเครื่องปรุงลงไปนะเครื่องปรุงก็เติมไปแล้วเดี๋ยวก็จะเติมพวก พริกน้ำปลาน้ำนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซุปไปเรียบร้อยแล้วนะคะใส่พวกซอสต่างๆนะคะไปตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ รอให้เนื้อเปื่อยอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ไก่นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราดูทีนะคะ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยค่ะก็ เราไม่ปรุงเองนะคะให้แม่ปรุงให้เสร็จเลยค่ะ เพราะถ้ามาปรุงเองเขาก็ไม่ค่อยทำอะค่ะนอกจากให้แม่ทำให้เนี่ย นะใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ ทำอะไรก็เอามาตุ๋นนี่นะคะทำเหมือน เป็นเกาเหลานะคะไว้ให้ลูกนะคะลูกก็ชอบนะคะเป็น มีกระปุกน้ำจะทำอะไรก็เอามาตุ๋นนี่นะคะทำเหมือน เป็นเกาเหลานะคะไว้ให้ลูกนะคะลูกก็ชอบนะคะเป็น มีกระปุกน้ำแซ่บแล้วนะคะ แล้วก็นี้ขออนุญาตใช้มือนะคะนี่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะ เครื่องปรุงของเราเนี่ยรสแซ่บๆเลยนะคะรสแซ่บไหมคะเนี่ยแซ่บเทลงไปเลยค่ะเนี่ย พอลูกชอบค่ะลูกจะไม่ค่อยมาปรุงเองนะคะให้แม่ปรุงให้เสร็จเลยค่ะ เพราะถ้ามาปรุงเองเขาก็ไม่ค่อยทำอะค่ะนอกจากให้แม่ทำให้เนี่ย นะใส่ไปเลยนะคะ นี่ก็ซุปไปเรียบร้อยแล้วนะคะใส่พวกซอสต่างๆนะคะไปตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ รอให้เนื้อเปื่อยอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ไก่ ผักชีของเราค่ะนี่ใส่ลงไปอีกเลยค่ะ ปรุงเองนะคะให้แม่ปรุงให้เสร็จเลยค่ะ เพราะถ้ามาปรุงเองเขาก็ไม่ค่อยทำอะค่ะนอกจากให้แม่ทำให้เนี่ย นะใส่ไปเลยนะคะ นี่ก็ฟ้าก็จะเติมเครื่องปรุงลงไปนะเครื่องปรุงก็เติมไปแล้วเดี๋ยวก็จะเติมพวก พริกน้ำปลาน้ำนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เริ่มช้อนเอาพวกน้ำมันออกนะคะมันเป็ดนะซุปไปเรียบร้อยแล้วนะคะใส่พวกซอสต่างๆนะคะไปตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ รอให้เนื้อเปื่อยอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ไก่ นี่นะคะเป็ดตุ๋นนะคะตอนไหว้ตรุษจีนนะคะก็เอามาตุ๋นอีกรอบนึงนะคะให้เนื้อมันนิ่มขึ้นนะคะก็ไม่รู้จะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม เสร็จแล้วนะคะ เป็ดของเรานะเรื่อยๆนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เริ่มช้อนเอาพวกน้ำมันออกนะคะมันเป็ดนะคะแล้วก็ ตะกอนที่ว่ามันข้นๆนะคะที่ว่าเป็นขุ่นๆนะคะก็ช้อนออกนะคะก็จะเป็นน้ำใสๆอย่างนี้นะคะ เสร็จนะ ผักชีของเราค่ะนี่ใส่ลงไปอีกเลยค่ะ ผักชีของเราค่ะนี่ใส่ลงไปอีกเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม เสร็จแล้วนะคะ เป็ดของเรานะซุปไปเรียบร้อยแล้วนะคะใส่พวกซอสต่างๆนะคะไปตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ รอให้เนื้อเปื่อยอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ไก่เรื่อยๆนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เริ่มช้อนเอาพวกน้ำมันออกนะคะมันเป็ดนะปรุงเองนะคะให้แม่ปรุงให้เสร็จเลยค่ะ เพราะทำมาปรุงเองเขาก็ไม่ค่อยทำอะค่ะนอกจากให้แม่ทำให้เนี่ย นะใส่ไปเลยนะคะ นี่ลักษณะนี้นะคะจะไม่เปื่อยมากนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ฟ้าก็จะเติมเครื่องปรุงลงไปนะเครื่องปรุงก็เติมไปแล้วเดี๋ยวก็จะเติมพวก พริกน้ำปลาน้ำนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะเป็ดตุ๋นนะคะตอนไหว้ตรุษจีนนะคะก็เอามาตุ๋นอีกรอบนึงนะคะให้เนื้อมันนิ่มขึ้นนะคะ